ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาวาดแองกี้เบิร์ดกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราวาดวงกลมก่อนค่ะ เด็กๆใช้ดินสอวาดนะคะ อันนี้ครูขอใช้ปากกาเคมีวาดให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆจะได้เห็นนะคะ พอวาดวงกลมเสร็จปั๊บเราก็แบ่งเส้นนี้เบาๆมือนะคะ เส้นครึ่งตัวนะคะ เบาๆมือ จากนั้นวาดปากค่ะ เส้นเฉียงหนึ่งเส้น เฉียงลงอีกหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เส้นปากบน เส้นปากตรงกลาง เส้นปากข้างล่าง จากนั้นก็ไปวาดตาสองข้างกลมๆ ที่ตาดำ เว้นตานิดนึง วาดคิ้ว ในส่วนคิ้วระบายไปเลยค่ะ เอาสีดำระบายไปเลย ตาดำก็ระบายไปเลยนะคะ ผม หางค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตัว Angry Bird นะคะ คราวนี้ก็วาดส่วนประกอบภาพตามความคิดของเด็กๆได้เลยนะคะ หรือถ้าใครคิดไม่ได้ก็ตามครูเลยค่ะ อันนี้ก็จะใช้เส้นอิสระนะคะ ทำเป็นเส้นแนวนอนนะคะ แล้วมิก็จะให้ Angry Bird เนี่ยเล่นกระดานสเก็ตบอร์ด นี่สเก็ตบอร์ดง่ายๆนะคะ ใครวาดได้ดีกว่านี้ก็วาดไปเลยค่ะ ตามความคิดของเด็กๆนะคะ วาดวงกลมเป็นล้อ วงกลมเนี่ยเด็กๆสามารถหาอุปกรณ์ช่วยได้นะคะ ใส่ลวดลายให้นิดนึง ลวดลายก็ตามความคิดของเด็กเลยค่ะ ใช้เส้นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับส่วนของการวาดนะคะ คราวนี้ไประบายสีค่ะ เด็กๆก็เลือกวิธีระบายสีได้เลยนะคะ ใครจะใช้สีไม้ สีออยล์พาสเทล หรือสีน้ำ ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ในวันนี้นะคะของมิสจะระบายสีน้ำนะคะ มิสจะเริ่มเหมือนเดิมนะคะ คือสีน้ำเงินค่ะเด็กที่มา onsite นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกระบายสีตามความต้องการได้นะคะ ใครมีสีไม้มาจะใช้สีไม้ก็ได้ค่ะ ใครมีสีออยล์พาสเทลมาจะใช้สีออยล์พาสเทลก็ได้นะคะ ส่วนใครต้องการที่จะใช้สีน้ำของคุณครูก็ยินดีค่ะ ก็สามารถขอยืมคุณครูใช้ได้นะคะ เด็กที่อยู่ที่บ้านนะคะ ใครจะใช้สีอะไรเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยค่ะถ้าเป็นสีน้ำนะคะ มิก็จะระบายสไตล์นี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครจะใช้สีออยล์พาสเทลก็ลงสีเข้มไปหาอ่อนได้นะคะใครจะลงตามครูก็ได้นะคะเราจะระบายส่วนที่เป็นพื้นก่อนนะคะ ส่วนที่เป็นรูปนั้น เราจะระบายหลังจากที่ส่วนพื้นแห้งแล้วนะคะ ตรงนี้เราอาจจะยกเทขึ้นไปก็ได้ค่ะระหว่างรอนะคะ เราจะมาระบายส่วนนี้ค่ะ นี่จะระบายพื้นของสเก็ตบอร์ดด้วยสีแดงสลับขาวในส่วนตรงที่เป็นสีขาวมิจะระบายด้วยสีน้ำเงินนิดๆนะคะ แล้วก็แต้มด้วยน้ำนะคะ เด็กๆจะระบายเป็นสีอะไรก็ เลือกตามใจชอบเลยนะคะ ค่ะมิจะระบายส่วนตัวของแองกี้เบิร์ดแล้วนะคะเอาสีแดงลงเลย สีไม่จำเป็นต้องเหมือนความเป็นจริงที่เขา วาดในการ์ตูนนะคะ ปากไม่ใช่สีเหลืองนะคะ ตรงสีขาวนี่เราอาจจะ เอาน้ำที่ มีสีฟ้าปนๆนิดๆมาระบายนะคะ ส่วนตาขาวก็เช่นกันค่ะ สีฟ้าใส่นิดๆ ตามด้วยน้ำ ในส่วนพื้นก็ตามใจชอบเลยค่ะ นี่ก็จะระบาย พื้นสีเขียวๆ เพราะในจานสีตรงหางมันจะ ซ้ำซ้อนกับตรงพื้นนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเอาสีเขียวเข้มๆมาช่วย มิดเอาสีน้ำเงินมาใส่ตรงหางนิดนึง มันกระจายกระจายไม่เป็นไร มันก็จะกระจายเห็นไหมคะ ตอนนี้ ไม่ได้ปรับกระดาษให้เอียงนะคะ ปรับกระดาษให้นอนราบกับพื้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ขอ จบการระบายสีน้ำแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ